สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว มารเลิกผจญ สามราศีนี้ ปี หกหก ฟ้าสว่าง คลิปนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นคนสามราศีที่เหนื่อยปีนี้ แต่ดีปีหน้า ปีหน้าเป็นปีทองของพวกท่านเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าพอถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้ว ทั้งสามราศีนี้ก็จะได้บังเกิดความเฮงเข้ามาอย่างแน่นอนเลยนะคะ ว่าแต่จะเป็นราศีของท่านหรือเปล่า มาร่วมลุ้นกันได้ในคลิปนี้เลยค่ะ มาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีมีนค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ สำหรับชาวราศีมีนถือได้ว่าเป็นราศีดาวรุ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยค่ะ ดวงของชาวราศีมีนจะพุ่งเหมือนติดจรวดตั้งแต่ช่วงเปิดศักราชใหม่เลยนะคะ ความเฮงความปังยืนเรียงรายรอในช่วงปีหน้าฟ้าใหม่ทันทีเลยค่ะ ที่ผ่านมาดวงชะตาของท่านไม่ได้ถึงขั้นย่ำแย่ แต่เรียกว่ากลางๆ ถ้าลองสังเกตในช่วงที่ผ่านมา ชาวราศีมีนจะเป็นราศีที่เหมือนถูกหลงลืมไปเลยค่ะ เพราะว่าเวลาที่พูดถึงราศีดวงดี ราศีมีนแทบจะไม่ได้ติดอันดับกับเขาเลยนะคะ แต่พอเข้าสู่ปีใหม่ ชีวิตก็ดีขึ้นมากๆ เหมือนเป็นช่วงที่แต้มบุญทำงาน พอจังหวะดวงเปิด อะไรๆก็ดีไปหมดค่ะ ชาวราศีมีนเป็นราศีที่ดวงดีเว่อร์ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพนะคะ เรียกได้ว่าเป็นราศีที่น่าอิจฉาเลยค่ะ ดวงดีจนชาวราศีอื่นแทบจะจดทะเบียนย้ายราศีกันเลยนะคะ บอกเลยว่าดวงดีแบบนี้ แต่จะมีเรื่องที่ดีที่สุด นั่นก็คือ เรื่องการเงินค่ะ ชาวราศีมีนเป็นราศีเงินล้นกระเป๋า ความรวยถามหา ถ้าชาวราศีมีนคนไหนทำบุญมาเยอะ แต้มบุญถึงเกณฑ์ที่สวรรค์กำหนด ก็มีโอกาสได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่ มีโอกาสกลายเป็นเศรษฐีรวยปังได้ไม่ยากเลยนะคะ แนะนำให้ไปเสริมดวงชะตาในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอให้ชาวราศีมีนทำบุญสร้างกุศล ด้วยการมอบการศึกษาที่ดีให้กับเด็กน้อยเด็กด้อยโอกาส การบริจาคทุนการศึกษา การบริจาคหนังสือเป็นต้นค่ะ จะเป็นการหนุนนำดวงชะตา ทำให้ดวงที่ดีอยู่แล้ว ดีขึ้นไปอีกขั้นด้วยนะคะ มาถึงราศีถัดไปคือ ท่านที่เกิดในราศีกันค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมนะคะ ถือว่าเป็นอีกราศีที่ดวงดีตั้งแต่ในช่วงเปิดศักราชใหม่ ชาวราศีกันดวงชะตาดีมากๆค่ะ ในช่วงต้นปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก เปิดปีใหม่มา ความโชคดีถามหาเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงาน เงิน ความรัก สุขภาพ เรียกว่าดวงดีแบบเป็นแพ็กเกจเลยค่ะ ความเฮงถามหากันตั้งแต่ต้นปี สิ่งที่คิดหวังในช่วงปลายปี จะมีโอกาสกลายเป็นความจริงในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หากมีแผนการอะไร อยากจะทำ ก็ขอให้รีบๆทำได้เลยนะคะ เพราะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากๆค่ะ ดวงชะตาดีครบทุกด้าน โดยเฉพาะเรื่องการเงิน ดวงดีตะโกนลั่นจากท้ายซอยไปถึงปากซอยได้เลยค่ะ ความรวยพุ่งเข้ามาแบบไม่ได้ตั้งใจ หากคิดหวังเรื่องเงินทองมีโอกาสได้สูง หรือถ้าอยากจะลงทุนอะไร อยากจะเริ่มกิจการใหม่ อย่าได้รอช้านะคะ ขอให้ตั้งใจ หากคิดหวังเรื่องเงินทองมีโอกาสได้สูง หรือถ้าอยากจะลงทุนอะไร อยากจะเริ่มกิจการงานใหม่ ก็อย่าได้รอช้าค่ะ ขอให้รีบทำ มีความฝันแล้วก็ถ้ากล้าลงมือทำ ฝันก็จะกลายเป็นความจริงค่ะ ถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีดวงเฮงมากๆเลยนะคะ แนะนำว่าดวงเฮงปังดังเป็นพลุแตกแน่นอนค่ะ หากชาวราศีกันหาโอกาสทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินเช่น การตักบาตร อยากแนะนำเลยนะคะ ถ้าตักบาตรขอให้ตักบาตรในวันเกิดสักสามครั้งสามครา เป็นการเสริมดวง เป็นเคล็ดที่จะทำให้ดวงดี หรืออาจไปถวายสังฆทานอาหารเก้าอย่างเป็นต้นค่ะ อานิสงส์ผลบุญจะหนุนนำ ทำให้ดวงปังขึ้นไปอีกขั้นด้วยนะคะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีมังกรค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ ชาวราศีมังกรถือว่าเป็นราศีม้ามืดค่ะ ดวงมาแรงแซงโค้ง แรงตั้งแต่ช่วงเปิดศักราชใหม่ และจะดีที่สุดเมื่อดาวเสาร์ที่การโคจรเคลื่อนออกจากดวงชะตา นี่ขนาดดาวเสาร์ยังไม่ย้ายออกดวงยังปังขนาดนี้นะคะ ถ้าดาวเสาร์ย้ายออกเมื่อไหร่ปังขนาดไหนก็ลองคิดเอาเองเลยค่ะ บอกเลยว่าดวงดีดวงปัง โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน ชาวราศีมังกรอยากจะหัวเราะดังๆให้ลั่นโลกไปเลยนะคะ เพราะว่าการงานมีโอกาสประสบความสำเร็จมาก การงานก้าวหน้าสุดๆ โดยเฉพาะใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว จะเฮงปังกันตั้งแต่เดือนแรกของปีเลยค่ะ พองานเยอะ เงินก็เยอะตาม เตรียมตัวเปลี่ยนจากกระเป๋าสตางค์เป็นกระสอบไว้ใส่เงินได้เลยนะคะความเฮงความปังของชาวราศีมังกรจะมีมากขึ้นไปตามสเต็ป ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่มีลดน้อยลงไปเลยค่ะ แต่อีกสิ่งที่อยากแนะนำชาวมังกรก็คือ การทำบุญทำทาน เพราะจะเป็นการเสริมดวงชะตาของชาวราศีมังกรให้ดีขึ้นไปอีกขั้นด้วยนะคะ ทีนี้มาดูการเคล็ดลับเสริมดวงชะตากันค่ะ ดวงดีขึ้นไปอีกขั้นแน่นอน ขอให้ชาวราศีมังกรทำบุญเกี่ยวกับของเก่าแล้วก็คนแก่เช่น การทำบุญถวายสังฆทานตามวัดเก่าๆ วัดเล็กๆจะดีมากๆ หรือการทำบุญช่วยเหลือคนชราเทคสอง หรือการทำบุญช่วยเหลือคนชรายากไร้เป็นต้นค่ะ อานิสงส์เหล่านี้จะส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวราศีมังกรที่ดีอยู่แล้วดีขึ้นไปอีกขั้นด้วยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงสามราศีที่มีเกณฑ์มารเลิกผจญปีหกหกฟ้าเปิดสว่างเลยค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ